แต่ว่าได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยพระนครศรีอยุธยาครับ
ดูสิ ตาจะฟังอยู่นะคะ
ไปที่ถนนไม้ตราบางไทรครับอยู่ที่อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้
นี่ เจลล้างมือ
เออ
ทางอบจเขาก็ลงพื้นที่มาดูเรื่องของการซ่อมแซม
แล้วก็ ครีม
พูดชัด
พื้นถนนที่ตรงนี้เคยชำรุดเสียหายนะครับระยะทางก็6
แล้วก็ครีมมัดนะ
กิโลเมตรซ่อมเสร็จแล้วก็สวยงามตามท้องเรื่องครับแต่ว่าท่าน
ๆขายยังไงคะ
ไปยังไง
นายกอบจคุณสมทรงพันเจริญวรกุล
ขายเท่าไหร่บาทคะ
ตรวจเสร็จยังไม่ยอมกลับบ้านครับบอก
ขายกี่บาท
อันนี้
ขออนุญาตเก็บก่อน
20 บาทอันนี้ 10
เออ
ว่าจะเก็บ
บาทอัน
เออ
อะไรบอกไปเก็บเงาะ
นี้20 บาท
โอ
เฮ้ยเงาะ
อันนี้
้
ที่เป็นลูก
10 บาท
โอ้
เนี่ยเหรอเขาบอกไม่ใช่
อันนี้
โอ
นี่คือยอดเงาะหรื
้
1 บาท
อว่ายอดของกระทกรกครับ
เด็กหญิงกวินธิดาขายถูกจัง
ไม่ได้เก็บน้อยๆนะเก็บเป็นกำเลยดูสิครับ
ตาเหมาหมดเลยอย่างเงี้ยโอ
พอได้แล้วแล้ว
ส่วน
้
หนูจะให้ใครต่อ
เมนูแนะนำสำหรับยอดกระทกรกของท่านก็คือ
ก็ตาเหมาหมดเดี๋ยวก็หนูก็มีก็หนูก็เอามาขายอีกไง
เจ้าที่ระเรียกหวานเปียบเลย
หนูยังมีในสต็อกแยะไม่ใช่เหรอ
เจ้าที่ระเรียกหวานเปียบเลย ว้าว
พอเดียมีเยอะแยะ
มาตา
แม่บอกแบบนี้รับรองว่าเดี๋ยวชาวบ้านไปหาเด็ดกันไม่เหลือเลยนะครับท่านนายกอบจครับมาถึงเหตุข่าวต่อมาครับไปดูไอเดีย
พอเดีย พอเดียมี เอาไว้ให้ลูกขายเยอะแยะ
แค่นี้
ในการที่จะกันนกกันหน่อยแม่รำคาญจริงๆไปกันที่ไหนครับ
ตามเหมาเดี๋ยวไปเอาที่พอเดียมาขายอีก ตาจะอุดหนุนอีกนะคะ
ไปกันครับ ไปที่อำเภอหนองฉางครับที่โรงพิมพ์คมศิลป์แห่งนี้ก็ดูผ่านๆก็เหมือนกับอาคารทั่วๆไปนี่แหละครับแต่ว่าที่แปลกตาก็คือบริเวณลูกกรงเหล็กตรงเหล็กดัดเนี่ยครับที่นำมาครอบหน้าต่างเนี่ยมันมีการประดับประดาด้วยตุ๊กตาแขวนหลากหลายสีสันหลากหลายขนาดครับ
แล้ว ตาติด ได้ไหมคะไม่ได้เดี๋ยวตาตังมาให้นะคะ ติดได้ไหมคะ ได้ นึกก็ไม่ได้ไม่ได้ตามมา
หยิบไม่ได้กัน
เนี่ย
เอ๊ะเหมือนกับตุ๊กตาขอฝนของญี่ปุ่นหรือเปล่า คุณธนาคมชาผู้ทองเจ้าของโรงพิมพ์บอกไม่ใช่ตุ๊กตาเนี่ยห้อยเอาไว้กันนก
ขายอีกอ่ะใครจะซื้ออีกอ่ะหนู
ปกตินกชอบไปคาบกิ่งไม้เล็กๆมาทำรังกันริมหน้าต่างครับ
ยังมีเยอะแยะไม่ใช่เหรอพอเดียว
ก็นู่นไงคะขายต่อ
ดังนั้นตั้งแต่เอาตุ๊กตามาห้อยเนี่ยนกไม่กล้ามาเพราะว่าตุ๊กตาเนี่ยมันแกว่งได้พอโดนลมครับ
ขายง่ายขายอีกมันจะขายได้ขายอีก
จะไปเอาของตรงนู้น
ปัญหาก็คือตอนนี้นกไม่สร้างรังริมหน้าต่างแล้วขึ้นไปทำรังบนหลังคาโน้นนะครับ
ขายอีก เอามาขายอีกตามเหมาอีก
แม่พอแล้ว